ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับแถลงข่าวถึงความพร้อมครับเตรียมจุดบั้งไฟสิบล้านนะครับในงานบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ นายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนายสิทธิชัยอินทุประภารองผู้อำนวยท่อท่อท่อสำนักงานขอนแก่นและนายทินกรพันธโคตรนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพนมไพร ร่วมแถลงข่าวการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและพี่น้องประชาชนเข้าร่วมนะครับที่วัดกลางอุดมเวทอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด โดยงานประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรครับได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนครับจะมีการจุดบั้งไฟมากที่สุดในโลกนะครับจำนวนกว่า หนึ่งพัน บั้งพร้อมเชิญชวนพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมชมการจุดบั้งไฟที่ชาวอำเภอพนมไพรร่วมกันนะครับนำมาจุดถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทอย่างตะการตาครับ อีกทางครับยังมีการประกวดนะครับขบวนแห่บั้งไฟสวยงามการประกวดนะครับสาวงามนางป้ายรวมถึงการประกวดขบวนแห่บั้งไฟเอใหญ่บั้งไฟโบราณพร้อมการจุดบั้งไฟสิบล้านถึงสองบั้งที่รับประกันว่าทั้งสวยงามและก็ปลอดภัยอย่างที่สุดโดยหนึ่งในนั้นครับก็เป็นของนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นคนทรงนะครับเหตุขืนเพื่อร่วมจุดในงานอีกด้วยครับ
ค่ะ ก็ถือว่าอำเภอพนมไพรนะคะก็ยังมีการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟกันอยู่ ซึ่งสิจัดขึ้นนะคะในห่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะคะสนใจอยากไปร่วมกิจกรรมนะคะก็สามารถไปได้นะคะถือว่าจัดอย่างยิ่งใหญ่ เลยทีเดียวค่ะ